ไข้ต้นฤดู หรือไข้หัวลม โอวาทหลังฉันเช้า พระเผด็จทัตตชีโว วันจันทร์ที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2533 ณ สภาธรรมกายสากลหลังคาจาก ตอนนี้ฤดูหนาวย่างเข้ามาแล้ว ถ้าเราสังเกตจะพบว่า ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง ตามธรรมดาแล้วในเมืองไทยของเรา ฤดูร้อนกับฤดูฝน ลมจะพัดจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่พอย่างเข้าฤดูหนาว ลมก็เริ่มพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ เนื่องจากขณะนี้เป็นต้นฤดู ในช่วงใกล้ค่ำ บางทีลมอาจจะพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เหมือนเดิม แต่พอตกดึก ลมจะเริ่มพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่นับวันลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะมากขึ้น ซึ่งถ้าปีไหนลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีต้นแหล่งมาจากไซบีเรียในประเทศรัสเซีย พัดแรงมาก ก็จะหนาวมาก ปีสองปีที่ผ่านมานับว่าโชคดี ลมหนาวพัดมาช่วงสั้นๆ แต่ปีนี้ไม่แน่ใจว่าลมหนาวจะพัดหลายวันหรือไม่ หลวงพ่อจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วช่วงต้นฤดูหนาวอย่างนี้ มีพระภิกษุสามเณรเป็นไข้หวัด ต้องไปนอนโรงพยาบาลหลายรูป ในช่วงนั้นหลวงพ่องานยุ่ง ก็ลงมาฉันกับพวกเราบ้าง ไม่ได้ลงมาบ้าง เพราะต้องออกนอกวัดบ่อยๆ คำแนะนำหลายๆอย่างที่หลวงพ่อเตรียมจะให้ พอถึงกลางทาง งานอื่นมาดึงไปเสียต้องกลับไปอีก กว่าจะนึกขึ้นมาได้ พระเณรก็ไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลกันหลายรูป ปีนี้การงานต่างๆ พอลงรูปลงรอยไปมากแล้ว ก็ขอพูดตั้งแต่ตอนนี้เลย ถามว่าใครบ้างที่มีโอกาสเป็นไข้หวัด ความจริงป่วยลักษณะนี้ โบราณเขาไม่เรียกไข้หวัด แต่เนื่องจากเราคุ้นกับคำว่าไข้หวัด เราก็เลยมักเรียกไข้ประเภทนี้ว่าไข้หวัดตามไปด้วย โบราณเรียกอาการไข้ที่เกิดขึ้นเมื่อต้นฤดูหนาวว่าไข้หัวลม หรือไข้ต้นลม ทำไมจึงได้เป็นไข้ สาเหตุที่เป็นไข้ก็เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน จากร้อนเป็นหนาว บางปีวันนี้แดดยังร้อนจ้าอยู่เลย แต่วันรุ่งขึ้น ลมหนาวกระโชกมาหนัก ร่างกายของเราปรับอุณหภูมิไม่ทัน แต่ละคนจึงมีอาการต่างๆกัน ประเภทแรกที่มีโอกาสเป็นไข้หัวลม คือคนที่นิสัยดื่มน้ำน้อย พวกนี้ร่างกายภายในจะแห้ง ค่อนข้างจะขาดน้ำเรื้อรัง การปรับอุณหภูมิในร่างกายทำได้ยาก หลวงพ่อขอทบทวนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านฟิสิกส์ ที่เราเคยเรียนมาสักเล็กน้อย ถ้าเราเอาน้ำใส่หม้อ ยกขึ้นตั้งไฟสักพัก จะเห็นน้ำก้นหม้อเดือดปุดๆขึ้นมา แต่ส่วนบนยังเย็นอยู่ แสดงว่าน้ำเป็นตัวนำความร้อนที่เลว ไม่เหมือนโลหะ ถ้าเอาปลายโลหะข้างหนึ่งใส่ในเตาไฟ ครู่เดียว ปลายอีกข้างหนึ่งก็ร้อนตาม แต่น้ำไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าใครดื่มน้ำมากสักหน่อยในช่วงต้นฤดูหนาว ไม่ว่าอุณหภูมิภายนอกจะเย็นแค่ไหน ก็จะรู้สึกหนาวแต่ผิวๆเท่านั้น ไม่กระทบกระเทือนอวัยวะภายใน เพราะมีฉนวนคือน้ำห่อหุ้มแช่อิ่มเซลล์ต่างๆ ไว้ให้ชุ่มพอควร แต่ถ้าใครดื่มน้ำน้อย ทันทีที่อากาศเปลี่ยนแปลง ระดับอุณหภูมิลดลง มันไม่ลดเฉพาะที่ผิว แต่มันลดลึกเข้าไปในตัว บางทีก็แทรกเข้าสู่อวัยวะภายใน เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะเป็นไข้ต้นฤดู หรือไข้หัวลมได้ง่ายกว่าปกติ ประเภทที่สองคือพวกที่ท้องผูก ใครที่ท้องผูกบ่อยๆ 2 วัน 3 วันถ่ายครั้ง พวกนี้ก็มีสาเหตุเดียวกันกับพวกเรา คือน้ำในร่างกายน้อยจัด จนกระทั่งท้องผูก ปรับอุณหภูมิในร่างกายไม่ค่อยทัน โอกาสที่จะเป็นไข้หัวลม หรือไข้ต้นฤดูก็เลยมีมาก ประเภทที่3พวกที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่บวชเมื่ออายุมาก เช่นอายุ 50-60 ปีแล้วมาบวช ท่านเหล่านี้จะปรับตัวยาก ไม่เหมือนกับพวกเราที่บวชเมื่ออายุน้อย ยิ่งพระภิกษุไม่มีเสื้อใส่เหมือนชาวโลก ไหล่ทางด้านขวาก็เปิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าลมหนาวพัดแรงสักหน่อย แม้ห่มผ้าแล้ว ลมหนาวก็ยังไม่วายแทรกเข้ามาได้ ทำให้เส้นหดยึด ผู้เฒ่าทั้งหลายหลวงตาทั้งหลายตั้งแต่นี้ไป พอลมหนาวมา แม้หัวค่ำรู้สึกไม่ค่อยหนาวเท่าไร ก็อย่าไว้ใจ ห่มผ้าพันผ้าให้มิดชิดเอาไว้ก่อน ถ้าเผลอไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดี ก็จะมีโอกาสเป็นไข้หัวลมขึ้นมาได้ การเปิดหน้าต่างกว้างมากไปตอนหัวค่ำ พอโดนลมโกรกตอนกลางดึก ก็มีสิทธิ์เป็นไข้ได้ หรือบางท่านกลัวลมโกรก ปิดหน้าต่างหมด อากาศเลยไม่ถ่ายเท อากาศภายในไม่พอหายใจ ตอนดึกก็มีโอกาสเป็นหวัดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในฤดูหนาว หน้าต่างต้องใช้คำว่า แง้มๆเอาไว้ก็แล้วกัน ปิดสนิทนักก็ไม่ดี ลมผ่านไม่ได้ เดี๋ยวหายใจไม่เต็มปอด เปิดกว้างเกินไปก็ไม่ดี ลมจะโกรก เอาแค่แง้มๆนะ ไปปรับกันให้พอเหมาะ นอกจากปรับภายนอกอย่างนั้นแล้วถ้าใครรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวโบราณเขามีวิธีลดอุณหภูมิภายในตัวลงได้ โดยธรรมชาติฤดูนี้เป็นฤดูที่ต้นแคกำลังแตกยอดอ่อนๆยอดแค มีรสขมนิดๆเอามาแกงส้มบ้าง หรือเอายอดมาจิ้มน้ำพริกบ้างเป็นยาระบายอ่อนๆนอกจากระบายอ่อนๆแล้วรสขมยังช่วยให้อุณหภูมิในตัวเราลดลงได้ อาหารไทยรสขมมีอีกอย่างหนึ่งคือสะเดา ธรรมชาติเอื้ออำนวยให้มีอาหารเป็นยาสำหรับปรับลดอุณหภูมิของร่างกายลงตามอุณหภูมิภายนอกตรงตามฤดูกาลดีอย่างนี้สำหรับคนที่อาการไข้ทำท่าจะเป็นมากขึ้นนั้นแค่กินของขมๆยังไม่พอต้องกินยาตัวยาก็มีไม่มากในวัดของเราก็มีที่ใช้กันอยู่ก็คือใบมะกาฝักคูณและข่า ใบมะกามีรสขมมากใช้ 1-2 กิ่งก็พอรูดเอาเฉพาะใบใส่หม้อส่วนฝักคูณทุบเอาเปลือกออกเอาเฉพาะเม็ดที่อยู่ข้างในพร้อมกับไส้ของมันทั้งหมด และใส่ข่าลงไปอีกหน่อยเอามาต้มรวมกันจะมีรสขมเป็นยาระบายและแก้ไข้ วิธีกินก็ต้องกินให้เป็นฉันให้เป็นถ้าฉันตอนสายๆจะระบายท้องแต่ถ้าฉันตอนสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปแล้วประมาณสักตี 4ไม่ต้องมีใครปลุกร่างกายมันปลุกเองยาขนาดนี้เป็นทั้งยาลดไข้เป็นทั้งยาถ่ายยาระบายเพราะฉะนั้นอุณหภูมิในร่างกายเราก็จะลดลงมาปรับได้พอดีกับอุณหภูมิภายนอกทำให้ไม่มีไข้ก็ขอให้พวกเรารู้จักรักษาตัวกันในลักษณะอย่างนี้นี่คือการใช้ยาช่วย ถ้าปีไหนหลวงพ่อมีเวลาหลวงพ่อก็จะทำยาใบมะกาให้ปีนั้นไม่มีใครเป็นไข้หัวลมเลยไม่ต้องไปเสียค่ายาแม้แต่สตางค์เดียวถ้าปีไหนเผลอไปเสียค่ายาแล้วยังไม่พอยังนอนสมกันอีกตั้งหลายวันปีนี้ถ้าใครสนใจลองไปทำดูก็ได้ตัวยามีอยู่ในวัดแล้วทั้งนั้นอีกอย่างหนึ่งคือการฉันน้ำให้มากสักหน่อยแต่ต้องฉันให้เป็นถ้าไปฉันน้ำมากตอนกลางคืนก็ไม่ต้องนอนกันลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกันทั้งคืนฉันน้ำให้เป็นคือหลังฉันเช้าหลังฉันเพลฉันน้ำตาม1แก้วหลังจากนั้น 5-10 นาทีฉันน้ำอีก 2-3 แก้วเพื่อช่วยการย่อยอาหารทำให้เซลล์ชุ่มและปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิได้ หรือตอนตื่นมาเช้ามืดควรฉันน้ำอุ่นๆให้เต็มที่แต่ว่าถ้าใครออกบิณฑบาตเช้ามืดอย่าเพิ่งฉันน้ำมากเดี๋ยวบิณฑบาตไม่ทันเสร็จต้องแวะเข้าห้องน้ำบ้านโยมตอนบ่ายฉันมากได้ไม่เป็นไร แต่ว่าก่อนจะจำวัดเข้านอน2 ชั่วโมงให้หยุดฉันน้ำ ถ้าเราเข้านอน4 ทุ่ม ประมาณสัก2 ทุ่มนี่หยุดฉันน้ำ ถ้ากระหายก็จิบเอานิดๆหน่อยๆ แล้วจะไม่ต้องลุกเข้าห้องน้ำตอนดึก หากเรารู้จักรักษาตัวอย่างนี้ สุขภาพจะดี และสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝน ก็ขอให้ทุกรูปตั้งใจระมัดระวังรักษาตัวให้ดี การปฏิบัติธรรมจะได้ก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง